สวัสดีครับทุกท่านก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับข่าวสารดีๆเกี่ยวกับยานยนต์ วันนี้มีข่าวสารเกี่ยวกับรถกระบะไฟฟ้ารุ่นใหม่มาให้เพื่อนๆได้รับชมกันครับนั่นก็คือ LDV eT หกสิบ ใหม่ ถูกวางจำหน่ายควบคู่ไปกับ LDV ที หกสิบ รุ่นเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดศูนย์ ลิตร โดยมีรูปลักษณ์ถอดมาจาก MG Extender โฉม Minor Change ในบ้านเรา แต่เปลี่ยนจากเครื่องยนต์มาเป็นมอเตอร์ไฟฟ้าขนาดสูงสุด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด แรงม้า หรือ หนึ่งร้อยสามสิบ กิโลวัตต์ แรงบิดสูงสุด สามร้อยสิบ นิวตันเมตร และมีให้เลือกเฉพาะรุ่นขับเคลื่อนล้อหลังเท่านั้น โดย LDV ออสเตรเลียให้เหตุผลว่ารถกระบะไฟฟ้ารุ่นนี้ ตั้งเป้าจับกลุ่มผู้ประกอบการขนาดเล็กและขนาดกลาง ที่ต้องการความสะดวกสบายจากรถกระบะ สี่ ประตู แต่ไม่ได้ต้องการความสามารถในการขับขี่แบบออฟโรดแต่อย่างใด ส่วนแบตเตอรี่ของ LDV eT หกสิบ มีขนาดใหญ่ถึง แปดสิบแปดจุดห้าห้า กิโลวัตต์ชั่วโมง สามารถขับขี่ได้เป็นระยะทางราว สามร้อยสามสิบ กิโลเมตร ต่อการชาร์จแต่ละครั้ง แต่หากเป็นรถเก๋งไฟฟ้าทั่วไปแล้วแล้วก็ แบตเตอรี่ที่มีขนาดใหญ่เช่นนี้ จะสามารถพารถเคลื่อนที่ไปได้มากกว่า ห้าร้อย กิโลเมตร นั่นเป็นเพราะ LDV eT หกสิบ มีน้ำหนักรถเปล่าถึง สามพันห้าสิบ กิโลกรัม หรือ สาม ตันเศษเลยทีเดียว นี้ LDV eT หกสิบ ยังสามารถรองรับน้ำหนักบรรทุกได้สูงสุด หนึ่งพัน กิโลกรัม และรองรับน้ำหนักลากจูงได้สูงสุด สามพันห้าร้อย กิโลกรัม LDV eT หกสิบ มีให้เลือกเพียงรุ่นย่อยรุ่นเดียวเท่านั้น และมีเฉพาะตัวถังแบบ Double Cab สี่ ประตู ถูกวางให้เป็นรุ่นท็อปสุดในตระกูล ที หกสิบ ทั้งหมด และมีราคาจำหน่ายอยู่ที่ เก้าหมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบ ดอลลาร์ออสเตรเลีย หรือประมาณ สองล้านสองแสนสามหมื่น บาท สำหรับ LDV eT หกสิบ จะมาพร้อมการรับประกันคุณภาพ ห้า ปี หรือ หนึ่งแสนหกหมื่น กิโลเมตร ขณะที่แบตเตอรี่จะให้การรับประกัน แปด ปี หรือ หนึ่งแสนหกหมื่น กิโลเมตร โดยมีกำหนดเข้ารับบริการทุกๆ ยี่สิบสี่ เดือน หรือ สามหมื่น กิโลเมตร ตัวรถถือว่าน่าใช้งานมากเลยทีเดียวสำหรับคนที่ต้องการรถกระบะไฟฟ้าสักคัน คลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ